Record 3 2
ชาวลัคนาราศีกรกฎพบกันอีกแล้ว นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวี นะครับแล้วก็ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในเดือนมีนาคมฟังกันให้ดีนะ ลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาของคุณดาวอาทิตย์และดาวเสาร์โคจรร่วมกันเสาร์ย้ายมาก่อนอาทิตย์ย้ายตาม และเป็นการย้ายของดาวอาทิตย์กับเสาร์ที่เป็นคู่ธาตุไฟดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน อย่างหนึ่งเลยเนี่ยการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎจะดีขึ้น ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณมีความรู้สึกว่าเงินมันตึงๆชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังรายจ่ายเยอะช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้การเงินจะขยับดีขึ้นแน่ๆ วันที่1ถึงวันที่5วันที่6ถึงวันที่10ดวงจะต้องเดินทาง หรือมีการติดต่องานทางไกลเยอะ ปัญหาที่มันหมกๆอยู่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาจะค่อยๆคลี่คลายไปในวันที่6ถึงวันที่10 11จนถึง15ยังอยู่ในช่วงที่ดีในเรื่องของงานคุณจะมีความกระตือรือร้นจะมีการเดินทางหรือจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องได้เดินทาง16ถึง20การเงินการทองจะดีเงินทองไหลมาเทมา21จนถึง25ช่วงนั้นการงานที่ติดต่อโซเชียลเยอะมากๆและคุณจะเป็นคนที่ใช้โซเชียลในการทำมาหากินได้เยอะมาก แต่ในทางกลับกันอย่าไปทำอะไรที่มันเกิดความจุกจิกยุ่งยากในทางโซเชียลเช่นไปคอมเมนต์หรือไปโพสต์อะไรที่มันทำให้เกิดความเดือดร้อนเลี่ยงได้ต้องเลี่ยง26ถึง31ช่วงนั้นความรักเซ็งๆหม่นๆหน่อย แต่ก็เอาเถอะครับในภาพรวมๆถือว่ายังไปได้ด้วยดี กลับมาที่เรื่องการเงินอีกครั้งหนึ่งดาวสี่ดวงเล็งไปยังเรือนการเงินทำให้การเงินของคุณมีการขยับไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น หลายคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎได้เงินจากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะวืดคิดว่าไม่ได้แล้วก็กลับที่จะได้หรือมีเงินมีความสำเร็จมีโชคดีในเรื่องของการเงิน เข้ามา สิ่งละอันพละน้อยในเรื่องเงินทองทองจะกลับมาส่งผลดีกับคุณและชาวลัคนาราศีกรกฎเองคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างมีวินัยต้องมีวินัยในเรื่องการเงินด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นจะมีความรู้สึกแฮปปี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังนี่จิตตกง่ายหน่อยๆเห็นแฟนไปคอมเมนต์คนนู้นเห็นแฟนไปคอมเมนต์คนนี้เห็นคนนู้นมากดหัวใจให้แฟนคนเห็นคนนั้นมากด ห่วงใยให้แฟนกูจิตตกอีกแล้วไม่สบายใจบางทีเราได้แฟน popular มากก็ทำให้เราคิดมาก ชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนมีนาคมระวังสุขภาพ นะครับพยายาม save ตัวเองไว้สักนิดหนึ่ง นะหาเวลาออกกำลังบ้างพักผ่อนให้เพียงพอและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎเฮ้ยเกือบลืมอีกเรื่องหนึ่ง คุณจะมีโชคจากเรื่องการเล่นหุ้นหรือว่าเรื่องทองคำนะ ในช่วงเดือนมีนาคมใครที่เป็นนักเล่นหุ้นหรือเล่นทองคำหาจังหวะเวลาที่เหมาะสมคุณจะได้กำไรจากสิ่งเหล่านี้แน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงปลายเดือนระวังอีกอย่างหนึ่งสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่อาจมีเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายบ้างขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าในเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดยังไม่ค่อยคล่องตัวหาโอกาสเดินทางเปลี่ยนแปลงสถานที่แล้วจะเฮงจะปังมากขึ้นนะขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ครับ